เรียนท่านผู้อำนวยการอริยาสุวรรณวงศ์ คณะครูอาจารย์และก็นักเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีอาเซียน ผู้มีอนาคตไกลทุกคนครับ รักต้องเปิดอย่างเดียวเดี๋ยวแน่นอก ด้วยการยกหัวใจโชว์ให้รู้ เรียนก็เป็นเช่นนี้ศิษย์มีครู ยกออกมาให้ดูสิหัวใจ วิทยาลัยที่เราเข้ามาเรียน เทคโนโลยีอาเซียนทันสมัย ภาษาเก่งแน่แน่ไม่แพ้ใคร ทั้งอังกฤษภาษาไทยไปฮอดลาว เก่งทุกภาษานะฮะ เด่นเทคโนโลยีนี่จุดแข็ง การบัญชีก็ร้อนแรงทั้งหนุ่มสาว คอมพิวเตอร์การตลาดป๊าดยาวยาว ส่วนไฟฟ้าไม่หนาวเพราะอยู่กับไฟ หนุ่มช่างยนต์ซ่อมเก่ง ทุกวิชา น้องสาวสารสนเทศเก่งกดไลค์ ก่อนจะสอบไปโผล่ วัดโพชัย กราบ กราบหลวงพ่อพระใสปลุกใจกัน ไม่เน้นดูหนังสือเน้นไหว้พระก่อนสอบ ในวันนี้ ใจตั้งทั้งหนุ่มสาว สวมชุดขาวดูอบอุ่นบุญสร้างสรรค์ ท่านผอ.อาริยาท้าพนัน ศิษย์ของฉันไม่เคยหลับขณะฟัง ถ้าเห็นหลับแสดงว่าไม่ฟังแล้ว เรื่องวินัยโคตรแจ๋วมาก่อนนั่งหลัง มาช้าโปรดนั่งหน้าตั้งตาฟัง โทษของการมาทีหลังนั่งหน้าซะ แต่นั่งหน้าโชคดีนะ ขอบอก ได้รับเกียรติให้ร่วมทอล์กบางจังหวะนะใครนั่งหน้ามีโอกาสมาทอล์กกับอาจารย์นะฮะ ได้รับเกียรติให้ร่วมทอล์กบางจังหวะ สับประงกเล่นเล่นก็เด่นนะถ้านั่งหน้าเนี่ยเด่นมากเลยกล้องก็จะถ่ายไว้ ช่างภาพจะไม่สับสนเก็บผลงานนี่ใครน้ำลายไหลใครไม่ไหลก็จะเก็บผลงานไว้ พร้อมหรือยังที่จะฟังพร้อมไหมครับ พร้อมหรือยังที่จะฟังพร้อมไหมครับ หรือว่าพร้อมที่จะหลับอย่างอาจหาญ มาลุ้นกันว่านักเรียนหรืออาจารย์ จะมาสร้างตำนานหลับจุงเบย วันนี้มาลุ้นกันเนื่องจากมีทั้งอาจารย์แล้วก็นักเรียนนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วประนมมือขึ้นอีกครั้งนะ ถ้าพร้อมแล้วประนมมือขึ้นอีกครั้ง ประนมนี่แปลว่าเอามือมาประไว้แถวนมนะฮะ นั่นแหละไม่ใช่แถวคางนะแถวนมคือระหว่างอกทั้งสองข้างประนมเหมือนดอกบัวตูมไม่ใช่บัวบาน นะฮะ ภาพเหล่านี้จะบันทึกเอาไว้นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วประนมมือขึ้นอีกครั้ง แล้วช่วยพูดดังๆอย่าอยู่เสยรู้จักอยู่เสยไหมฮะ เสยคือไม่ออกเสียงไม่ออกปากไม่ยิ้มไม่แย้มไม่แสดงอะไรเลยเนี่ยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วประประนมมือขึ้นอีกครั้งแล้วช่วยพูดดังๆอย่าอยู่เสย พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วอ่ะ พูดเลย อยากจะฟังจุงเบยอีหลีเด อยากจะฟังจุงเลยอีหลีเดไหนลองพูดสิครับหนึ่งสองสาม อีหลีเด <laughs> จริงๆนะนะครับเอาเอามือลงประมือให้กับตัวเองด้วย ผมร้อยเอกสุธีสุขสากลครับ